สองสามไป เออ ไม่ไปกลับนับหนึ่ง ไปกลับนับหนึ่ง เออหนึ่งอ่ะไปสามรอบสามรอบ สามรอบ เออ สองอ่ะไป อีกทีหนึ่ง สามอ่ะสามรอบนะคะ ประมาณ อ่ะ กลับมาหนึ่งไปอีก สอง สามอ่ะ โอเคอ่ะ ไม่เป็นไรมีรางวัลปลอบใจโอเค แล้วก็ขอบคุณยังแฮปปี้ที่ให้โอกาสมามากๆนะคะวันนี้ที่เอามาแจกค่ะก็จะเป็นคลินิก บอดี้แอนด์มายด์ ยังไงฝากด้วยนะคะพอดีว่าจริงๆคลินิกเขาหรูมากนะอยากให้ไปลองใช้บริการดูสักครั้งหนึ่งก็ได้วันนี้ได้ส่วนลดไปแล้วเนาะนะคะคลินิกที่เขามีผู้ที่มีประสบการณ์เยอะมากมารวมตัวกันก็อยากจะให้ลองไปเจอกันดูสักครั้งหนึ่งนะคะจะได้แบบว่าลองเปลี่ยนบรรยากาศในการรักษาดูบ้างเนาะถือว่าไปอุดหนุนเยอะหน่อยนะคะแล้วก็ขอขอบคุณฟิตแบนด์นะคะที่เขาสนับสนุนยางยืดมาให้นะคะไว้เดี๋ยวครั้งหน้าจะขอสปอนเซอร์มาเยอะกว่านี้นะคะให้ฟิตแบนด์มาสนับสนุนให้อีกทีหนึ่งนะคะเนาะเพราะว่ายางยืดมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อเราแข็งแรงนะคะหรือจะออกอย่างอื่นก็เป็นพวกเวทน้ำหนักอย่างอื่นก็ได้นะคะถุงทรายหรือยังไงก็ได้เนาะแต่ว่าจริงๆยางยืดมันปรับท่าได้เยอะมากกว่าก็จริงๆก็แนะนำสำหรับผู้ที่เป็นผู้สูงอายุแล้วแหละนะคะไปดูที่เพจก็ได้เนาะมีท่าให้เยอะแยะเลยนะคะโอเคยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ ดีค่ะ